อยู่สังขารก็ ปรับใหม่ดิ
ค่ะค่ะแล้วก็ปรับใหม่ค่ะ
ให้มาอยู่กับเมตตาเดี๋ยว
ปรับใหม่แล้วก็เดินจงกรมแล้วก็เมตตาเมตตาเมตตา
มันก็จะหลับ
ค่ะ
จำไว้ถ้าไม่อยู่เอ้ยหมาไล่ไก่ ถ้าไม่อยู่กับลมเนี่ยนอนไม่หลับ กลับมาอยู่ลมออก
ค่ะ
ทำอะไรเสร็จแล้วกลับมาอยู่กับลมออก มัวแต่ซึ้งกับเมตตาโอ้ยได้รับอย่างเงี้ยไม่ได้นอน
อืม ไม่ได้ไม่ได้ เมตตาก็อยู่กับเราแต่ตอนแรกมันต้องไปอย่างนี้ก่อน <laughs> เหมือนจิตมันเคย ตัวสังขารนะคะ มันก็จะไปนี่ก่อนอย่างเงี้ย
ก็เอาให้รู้ทันนะสังขารมันทำงาน
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะรู้ว่าสังขารมันทำงานอย่างเงี้ย
ค่ะ
พอใจก็ทำงานไม่พอใจก็ทำงาน
ค่ะ ค่ะ แล้วเราค่อยมาเมตตาทีหลัง <laughs> มันวิ่งออกไปก่อนเออ วิ่งออกไปคล้ายๆตำหนิก่อนอย่างเงี้ย
อย่าลงว่าตำหนิ สังขารมันออกไปให้ความหมาย
เออให้ความหมายใช่ค่ะ
ให้ความหมายมันตำหนิก็ได้
เออ
สรรเสริญก็ได้
เออ
แต่เราจะติดใจนะ
อืม
มอง เอาให้แล้วแล้วกันแล้วให้อยู่กับลม
น่าสงสารนะ อืม
ถ้าเราอยู่กับลมหายใจออกเป็นธรรมดา ถึงจะปล่อย ถูกไหม ได้เลยไม่ได้นอนเมื่อคืนได้นอนตกลง
ก็เดินจงกรมแล้วก็ภาวนาก็เมตตาออก ได้เมตตาเมตตาก็มานอนตอนเช้า
แต่ยังไม่อยู่กับลม <laughs> ปัญญายังไม่ทัน
แต่ว่า หมายถึงว่าเราออกไปแล้วเราก็มาทำเหมือนหลวงพ่อว่ามันถึงทันแต่มันออกไปก่อนมาทันพอมาทันปุ๊บมันก็มันเมตตามันจะมานอนช่วง ว่าเดินจงกรมเยอะ
อยู่กับเมตตากับลมออกด้วย แต่อยู่กับเมตตาอย่างเดียวเดี๋ยวก็ไหลไป
หลายปี
แล้ว
ใช่ใช่เห็นช็อตนี้ด้วยค่ะ
มาอยู่กับเมตตากับลมออกพักเดียวก็หลับ คือบทเนี้ย ถ้าใครไม่คล่องมันจะนอนไม่หลับ ก็ต้องใช้กันทุกวันด้วย เพราะจิตที่อยู่ตรงนี้จะถูกกวน
ใช่
ให้แล้วอยู่กับลมออกไม่สนใจมึงละ
เออมึงจะเป็นยังไงใช่เหมือน ก็เอามาใช้
ไม่งั้นจะไม่หลับ
เหมือนหลวงพ่อว่าเห็นแต่ไม่ไปสนใจ
ก็ให้แล้วอะ
ให้แล้วก็แล้วไป
อยู่ลมออกแค่นั้นเอง ปิติกับลมออก อยู่ปิติอย่างเดียวเดี๋ยวก็ดึงไปหามันอีก ต้องปิติกับลมออกจำไว้นะ
ค่ะ
ไม่งั้นจะไม่หลับ
ไม่มี
นี่แหละภาคปฏิบัติ ส่วนใหญ่ ที่เขียนในตำราที่เขียนอะไรมันเป็นภาค สังขาร
<laughs> ความคิด
ถ้าปฏิบัติเท่าที่อ่านมาเหมือนมีคนเดียวที่เขียนคือหลวงตา ของคนอื่นไม่มี ของคนอื่นเขาต้องทำได้แล้วเขาถึงจะได้ผล ผลนั่นคือ ผลของการปฏิบัติ หรือว่าเขาเห็นเหตุไม่ชัดเขาเลยไม่เขียน เขามาเขียนผล ให้เราเห็นผลโอ้ย สว่างว่างสบายเราก็เอาตรงนั้นแหละแต่ไม่รู้ว่าทำไงถึงจะสว่างว่าง แล้วถ้าเราไป ดูแต่เหตุ ของคนสอนที่เหตุเราก็ดูโอ้ยเหนื่อย <laughs> ยากจัง
อืม
<laughs> หยอกลูกนึง อ้าวส้มมีอะไรไหม
อืม ก็สบายสบายเย็นเย็น มันชอบไปอยู่ที่โล่งๆไงเจ้าค่ะว่างๆ
ก็โล่งๆก็ลมออก ถ้าหยุดหลุดลมออกเดี๋ยวแกก็โดน ลากไปไหนก็ไม่รู้ หัวใจอยู่แค่นี้แหละ โล่งๆว่างๆลมหายใจออก คือไม่เห็นลมหายใจออกจะไม่เห็นรอยต่อ ของสังขาร กับ อากาสาคือ ต้องออกเป็นอรูปภพ
พอหัวใจเต้นปุ๊บมันออกไปความคิดเลย มัน
หัวใจเต้นปั๊บ มันก็จะไปลมออก พอลมออกแล้วถ้าปัญญาไม่สรุปว่า
หมายถึง ไม่ทันก็ไปความคิดต่อ
เป็นลมออกณปัจจุบันถ้าปัญญาไม่ทันมันไปตามมโน นะต้องให้ชัดทัน ตรงนี้ต้องรู้ไม่ฟุกด้วย
ต้องซ้อม
ถ้าไม่รู้ก็จะคิดไปโน่นไปนี่ไปอะไร ไปกราบใครต่อใครให้วุ่นไปหมด
ใช่ <laughs> ใช่เลยค่ะแล้วมันก็ต่อ <laughs> ไปหาหลวงปู่เพิ่ม
ก็ใช้ลมออกเป็นตัวเช็คที่เป็นปัจจุบันที่อยู่ในกายของเราเองใช่ไหมครับหลวงพ่อ
แต่แสดงว่าปัญญาไม่ทัน
ก็แค่เพิ่มรอยแตะของผัสสะแล้วก็ สุดท้ายของผัสสะมันเป็นลมหายใจออก นี่คือปัญญา
อืม
มันเป็นปัจจุบันธรรม พออยู่กับปัจจุบันธรรมเนี่ยอะไรเกิดขึ้นมาอุปทานขันธ์ห้าก็ไม่ปรุง
อืม
สังขารก็ไม่เกิดโอ้ยตั้งหลายตัว
อืม
สรุปแล้วอยู่ตรงจุดพอดีตรงนั้น ตรงลมเริ่มสตาร์ทออก แต่นี้มันตรงนั้นไม่มีจุดให้อยู่ มันแค่นิดเดียวก็อยู่กับลมออกไปด้วยแต่ต้องรู้ว่าอยู่กับลมออกไม่ใช่บินตามลม <laughs>
ทดสอบแล้วว่า
เข้าเลย
มันไปอย่างนั้นก่อน
อย่าบินตามลม
บินตามลมแล้วเหนื่อย
ถ้าบินตามลมก็เป็นบินหลา
ออกจริงๆเจ้าค่ะหลวงพ่อ
หลวงพ่อ
ออกจริงๆเลยค่ะ
เพราะใจเราเนี่ย ตอนที่มันยังไม่รู้อะไรอ่ะพอเริ่มตรงนี้มันเบานี่หว่าน่าเที่ยวไปต่อเลย
มันเป็นความเคยชิน ไป
บินหลัก
ลา
ปอมีอะไรไหมมีอะไรไหมเมย์
เข้าใจแล้วค่ะหลวงพ่อ
เดี๋ยวตกลงขาดสตินิดเดียวไม่ได้เห็นไหม
ไปเลยค่ะ
สติต้องรู้ไงว่าทำอะไรอยู่
ไปเร็วมาก
ตกลงสติต้องล็อกว่าเฮ้ยเราอยู่กับปัจจุบันหรือเปล่าเอาแค่นั้น แล้วปัจจุบันตัวไหนล่ะ หัวใจเต้นลมออกรอยต่อตรงนี้
อืมมันต้องมีจริง
ปอเป็นไงมีอะไรไหม
พอจะ ช่วงที่มัน ว่างสบายอะค่ะเหมือนที่หลวงพ่อบอกมันก็สบายก็จะเริ่มออกไป
มโน
ค่ะแต่ทีเนี้ยหลังจากนั้นปอก็เหมือนไปอยู่กับลมหายใจออกก็สบายเหมือนกันแต่ว่า ความออกไปมันจะน้อยลงค่ะ ความที่เราออกไปข้างนอกความคิดไปข้างนอกมันจะน้อยลงอะค่ะหลวงพ่อ
ก็เนี่ยมันออกไปแล้วจับความคิดปัญญามันไม่ทัน ก็เอาตรงรอยต่อที่เป็นหัวใจเต้นแล้วไปลมออกสิ เราจะอยู่ตรงรอยต่อระหว่างหัวใจเต้นกับลมออกเราอยู่ตรงเนี้ย
คือเราจะได้ไม่ออกไปเลย
ใช่มันก็จะได้พอดีพอดี แล้วออกไปเลยนี่ก็เดี๋ยวมโนต่อ เดี๋ยวก็ไปนู่นนะวัดท่าสุง มโนมยิทธิ
ไปวัดบ้านคอน <laughs> ไปหาหลวงพ่อทุน
หาใครนะ
หาหลวงพ่อทุน
ก็ออกทางนี้นั่นน่ะ
ใช่ค่ะ เห็นชัดแล้วค่ะหลวงพ่อถ้าหลวงพ่อไม่สรุปแล้วมันจะไม่รู้ว่าตรงจุดไหน
ไปหาผีหาสาง
ใช่
หาอะไรตาอะไรก็ออกตรงนี้แหละไปจับลมเลยไปเมื่อไหร่เลยจุดที่รอยต่อเมื่อไหร่
ไปเลย
มันพาเราต่อไปเรื่อยเพราะปัญญาเราพร้อมที่จะเที่ยว ไม่ได้พร้อมที่จะรู้
ท่องเที่ยว
มันว้าวมันว้าวหลวงพ่อ
ท่องเที่ยวในภพน้อยภพใหญ่ไปเรื่อยๆ
ว้าว
พร้อมเที่ยว
หลวงพ่อครับคือใช้สติระลึกรู้ในอยู่กับปัจจุบันอยู่ในจุดรอยต่อของหัวใจเต้นไปลมออกนี่ใช่ไหมครับให้เรารู้ช่วงนี้ใช่ไหมครับทุกวิทุกครั้ง ไม่เกิน
แล้วไง
ความพอดีก็ทำยากมาก
ก็คือเรารู้ทุกจุดอยู่แล้วแต่เราไม่รู้ว่าตำแหน่งไหน
ตำแหน่งที่พอดี
ที่ไม่ฟุ้ง
ครับ
ก็เราก็เลยที่จริงต้องให้ค้นเอง
นี่หลวงพ่อไม่ชี้ไม่เห็นเลย
สายลูกแง่ครับสายลูกแง่
บอกเถอะหลวงพ่อ
เนี่ยอยาก
โอ้จะสอนแบบหลวงตาพวกนี้
ใช
ไปไม่ร่อดทุกคน
ขนาดบอกก็กว่าจะฝึก
นี่บอกก็ยัง
ก็ยังไม่ไป
ยังต้องไปทดสอบก่อน
ไม่ไปเลย
เพราะความเคยชิน
เพราะตัวสังขารมันมาก มีความต้องการอยากคิดอยากปรุง อยากชี้ถูกชี้ผิดอยากกระแนะกระแหน มันอยู่เต็มหัวใจ เหตุที่เป็นอย่างนี้เพราะเมตตามันไม่พอ นะก็ต้องมาอวยพรอนุโมทนา ขอโทษขออโหสิให้มากขึ้น ไม่ใช่ไปชี้ถูกชี้ผิด ไม่ว่าใครมาหน้าไหน ใจขอโทษไปก่อนเลย แต่นี้บอกว่าไม่มีน้ำหนักเลยอยู่ดีไปขอโทษเขา ก็บอกแล้วไงเมื่อวานเราเดินจิตเดินปัญญาแล้วเนี่ย ก็เราก็เคยล่วงเกินใครแต่ใครมาเยอะ ก็ใครแต่ใครก็เป็น ญาติโกโหติกากันหมดทั้งโลกแล้ว เห็นไหมล่ะ เจี๊ยบมีอะไรไหม
เมื่อกี้นี่พอนึกถึงคำพูดว่าขอโทษ มันก็ไปขออโหสิแล้วก็ขออภัย แล้วจิตมันก็ ลงมาอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้ว่ามันอ่อนน้อมถ่อมตน
ใช่ต้องอยู่อย่างนี้บ่อยๆให้คุ้นชินเพราะจิตเราชอบเผยอไปอยู่อย่างนี้
ใช่ค่ะ
พออยู่อย่างเงี้ยเสียแต้มไปแล้วไม่รู้ตัว
กินหัวด้วย
เราให้อยู่ตรงนี้ มากิมมีอะไรไหม
อืม เดินไป
เดินไปเดินเสร็จแล้วมันมีกำลังแล้วไอ้อ่อนน้อมถ่อมตนไว้ขอโทษขอสิ เห็นเงินล่ะ
ก็ดีขึ้น
ฮะ
ดีขึ้นเลย
ดีขึ้นอยู่อ่ะ ก็ดูที่ บ่นน้อยลงไหม ถ้าบ่นน้อยลงแปลว่าดีขึ้น ถ้ายังบ่นอย่างเดิมยังไม่ดี ทุกอย่างมันก็เป็นเหมือนอย่างนั้นแกจะบ่นสัก100 ปีมันก็เหมือนเดิม เข้าใจไหมแต่ละคนใครก็เป็นไงก็เป็นงั้นก็ธรรมชาติลมมันพัดมาโดนเรามันก็พัดอยู่นั่นแหละ หน้านี้หน้านี้หน้าหนาวใช่ไหมลมเย็นมันก็มากระทบ ก็กี่ปีมันก็กระทบนะแล้วนั่งบ่นหนาวโว้ยหนาวโว้ย มันก็ไม่ได้หายหรอก <laughs> ก็เห็นเป็นธรรมดา ไปเอาผ้ามาใส่ให้หนาขึ้นแค่นั้นเอง เข้าใจนะ เนี่ยธรรมชาติมันเป็นของมันอย่างเดิมมาแล้ว นั้นบ่นไป ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร
คาใจมานานแล้วหนูไม่เคยแบ่งออกมา
ก็แก้สิ ไม่ใช่ปล่อยให้มันเป็นมานานแล้วให้เป็นต่อไป
20-30 ปี
ถ้าเราปล่อยให้มันเป็นต่อไปเราก็ไม่ผุดไม่เกิดหมุนวนอยู่อย่างเงี้ย
ก็เหมือนรังต่อเลยเพราะว่าหนูมีกรรมของหนู
จะมีรังอะไรก็ช่างหัวมันให้อยู่กับปัจจุบันอย่างเดียวนี่แหละ รู้แล้วเข้าใจแล้วไอ้เรื่องนั้น มีรังต่อมีอะไรไม่รู้กี่หลายรอบของชีวิตแล้วช่างมัน
เขาตัดหนูได้แต่หนูตัดเขาไม่ได้หนู
อ้าวทำไมตัดเขาไม่ได้
เสียใจมันตัดไม่ได้เลยค่ะ
ไม่ได้ตัด ให้เข้าใจเขา
อนุโมทนาสาธุอย่างเดียว
เออใช่ถูกต้องขอโทษขออโหสิไม่ใช่บ่น
ยิ่งอนุโมทนาเขาก็ยิ่งลุมทั้งตระกูลเลยค่ะ
เออก็ช่างมันก็ขอโทษขอก็เราไปทำเขาไว้นะไม่รู้ชาติไหนชาติไหนไง
รู้นี่แหละอายค่ะ
ก็ขอโทษ เออ ขอโทษขออโหสิไปเรื่อยๆเอาตายมีอะไรไหม
อืม
ฮะ
ก็ มาวัดก็เลย รู้สึกว่า จิตจะนิ่งขึ้นแล้วก็
เออ
หลับ แต่ว่าพอหลับเหมือนหลับเหมือนไม่หลับมันเหมือนคุยกับใครไม่รู้หลับเหมือนไม่หลับ
เออ ก็เดี๋ยวละ พอไป พอจิตมันเริ่มนิ่งมันก็ฟุ้งแล้ว
ครับ
ก็ไปดูที่มีหัวใจเต้นเห็นเปล่า
ครับ
ถ้าหัวใจเต้นก็ดูลมหายใจออกสิ
มันเหมือนหลับแล้วมันไม่หลับมันเป็นนั่นเป็นนี่
เออไม่ต้องไงให้อยู่ตรงนี้จะหลับไม่หลับช่างหัวมัน
ครับผม
หัวใจเต้นลมออกให้เห็นรอยต่อหัวใจเต้นแล้วก็ไปลมออกให้อยู่ตรงหัวใจเต้นหมดแล้วก็จะไปลมออกไอ้ตรงหมดเนี่ยให้อยู่ตรงนี้จ่อไว้จ่อไว้เดี๋ยวก็หลับ หลับได้แค่ไหนนั่นก็คือหลับแล้ว นะ แค่นั้น ไม่ต้องไปห่วงมันจะหลับมากหลับน้อยไม่ต้องอยู่ตรงนี้หัวใจเต้นตึ๊กจะไปลมออกรู้อยู่ตรงนี้ยืนตลอด ไม่กี่ทีอย่างมาก 5-6 จึกก็หลับแล้ว ให้มาจ่ออยู่ตรงนี้สติมาจ่ออยู่ตรงนี้ 5-6 ทีเอาอย่างคนเขาเรียกอะไรดื้อด้านดื้อด้านเอาให้10 ทีมันก็หลับ ก็หลับไปแล้วหลับกี่ทีก็ช่างมัน ตื่นมาเอาใหม่ก็ที่เดิม แค่นั้นเอง เอานะ
ค่ะสาธุ
สาธุ